ทำอะไรกันวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยจำปั๊บโดน
เล่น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 
ตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิม กระสุนหมดว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
แตกไอ้ห่า
เก่งเกินไปเนี่ย
ไอ้เวน
แต่หน่อยแต่หน่อย
ใครสันในวะโอ้เจอตัวแล้ว ตายโหงนะมึง <laughs>
ดาวดาวดาว ดาวแล้วดาวแล้ว
ยู เอ วี ตาม เหมือนจะขึ้นบันไดตัวหนึ่ง นั่น
ดาวไปสัตว์
ว่าแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
ดาวดาว
สองตัว
ดาวสองดาวสอง
เอาปืนไปเล่นก็ได้ครับ เอ็ม จี
แตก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 
โอ้โหข้างล่างสอง
ดาวหนึ่ง ดาวสอง เคลียร์เคลียร์เคลียร์ตรงนี้
หนึ่งสองสามสามตัว เราที่เห็น อยู่ อยู่ข้างนอกอยู่บนหมดเลย งงงงโดนสปอตไอสัตว์งงงงเลย
กูจะ
อ๋องงงงงง
ปาใส่หัวมึงเนี่ยไอ้เวน เออดาวไอ้สัส
ดาว ดาวดาวดาวเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งตัวนี้กำลังโหลดตัวนี้กำลังโหลดตัวนี้กำลังโหลดมันเข้าไปในบ้านแล้วนะอย่าตามอย่าตามอย่าพดใจเย็น
อุ้ย
โอ้โหแอบอยู่นี่กันหมดเลย นี่มันต้องหน้าบันไดลูกหนึ่ง
ระหว่างข้ามบันไดดีจาน
แล้วก็ตรงนี้ลูกหนึ่งมันชอบโดดมาหาพี่
เฮ้ยทนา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 ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ดูดิระเบิดใครขายดีกว่ากัน
เจมส์เจมส์ทนายมัดชมพู
มาละมาละโดดมาละโดดมาละ ระเบิดผมว่ะ
<laughs> เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งโดนเหมาเหมาไอสัตว์นี่เหมา หน้าบันไดกูก็เอา <laughs> ทำเหี้ยแล้ว
แล้วก็ตอนนี้จะไปเก็บคีย์กว่าให้อ่ะ เพิ่มเติม
ขอด่วนๆพี่คุ้มกันให้ ระยะบน
ไหนใครเหงาอ่ะลงมาเล่น
ทางสะดวก โอ้ไปขับรถเลยพี่
Contracts pay the bills.
เฮ้ยมีคนโดดพี่เอาแล้วพี่ ดาว
เฮ้ยมีคนมาครับผม
ดาวแล้วแตก โอ้โหไม่พลาดผมบอกเลย
เฮ้ยมีคนมาหาผม
มันตายแล้วนะพี่
ตายแล้วเหรอโอเค
เสียงกระโดดร่มปะล่ะ
ใช่
ใช่แตกเลย
ผมเป็นคนมาก็บอกวิธีนะครับ
อื
เอ
ม
แก
คนนี้ใช่ไหมแอร์ไตไปเลย แปะ เออ โอ้พี่น่าส่งฮอไปทับมันอีกทีนึงอ่ะ เฮ้ยโดนโดนโอ้โหโคตรสวยอ่ะ ยึดเค
มีอีกตัวนะมาอยู่บ้านหลัง
อ๋อยืนเรียงกันสามตัวแบบเนี้ย ตายห่าหมด ไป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 
กระสุนสไนพี่
โอ้ยผมตก
โอเค
ดาว ไอสัตว์เพี้ยดินะหัวพี่บังกันด้วยอ่ะโดนแตกไอ้สัตว์
เพีย
ได้แน่นอน
โอ้ยลูกเกี้ยง อ่า
โอ้ย
ยิงไหนกันนะ อ๋อ ดาว แตก
มา
เฮียมันมาแล้ว อ้าวได้กูละมึง เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่เก็บ
ไอ้เหี้ยซอมบี้ใครเก็บ
อ๋อมันทำมัน
quest มาวะ ตาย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 กูตาย เอ้าไม่มีนี่ ลบหงลบหง เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย ใครตาผีบอกนะพี่เจมส์นี่หว่าอุ้ย มันโกนมีพลังเนี่ยข้างบนมีคน เยอะซะด้วยพอรีโหลด สวยสวย
ปสองไง ออกไป เหี้ยแต่เดินไปเนี่ยไอ้แต่เดินตัวเองว่ะ ไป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 เลยไปเลยเดี๋ยวเขาไปเลย
โอ้เดือดเดือดเดือด ซ้ายซ้ายซ้าย ดาวดาวดาว เกือบไปแล้ว
โดดผ่านตึกเฉยๆป่ะไม่รู้
รถถุง
Moving this way. Cancel last.
มาลูก้าเขามา
เกาะแตกไอสัตว์โดนหัวนั่นน่ะไหนเวยเอ้ย
Enemy visual.
ดาว <laughs>
เฮียเป็นผมผมไม่มาแล้วน่าจะบอกให้
ไหน
อุ้ยก็แตก
เอาดาวเฮ้ยตึกไหนวะ
สวย
อย่าลงบ่อยลืม อ๋อทางนี้ โอ้โหเพื่อน เฮ้ยแม่งเอาคอไปอีกแล้วเฮ้ยคนคนคน เจ็บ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 
นั่นแหละวางตรงนั้นเลยแม็กพี่ชัยมีเกาะอีกไหม
อืม
มีสิบเก้าแผ่นเอามาล่ะมา
โอ้โห
ไทเกอร์
ดอกเถอะ
แจกครับแจกครับ
เออดรอปเพอดรอปเพอ
เถอะ
แจกครับ เอาอีกเปล่าเอาอีกเปล่า
สุ่มเสี่ยง
ผมโดมาเยอะเลยรอบเนี้ย
ไอ้เหี้ยเอ็มล็อกกูกำลังเทพๆช่วงนี้ damage กำลังจัดจ้า
เอาดาวเฮ้ยมันจะชุบเพื่อนอยู่เว้ย
damage เหลือ ครับ
เฮียลูกเกี้ยง โอ้ย
Planting mine.
ขึ้นมาสัตว์ ยังไงมันต้องขึ้นมา ขึ้นมาแล้ว ดาว
นี่โอ้โหมีหลายตัวมีหลายตัว
มันใช่ปืนเผาเหรอ
Throwing smoke.
ดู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 
แตกแตก
Planting mine.
มันชุบเพื่อนอยู่นะมันชุบเพื่อนอยู่นะ
รีบฟื้นเลยพี่ เอาไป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 มีมี
อีกตัวหนึ่ง
ดาวดาว แตก
โอ้โคตรมันปืนนี้
แม่งเทพทูมึงไอ้สัตว์
ไหลเลยครับ
เฮ้ยมันมาแล้วช่วยด้วย
โคตรมันน่ะ โดดโดดลงมันโดดลงมันโดดลง ระวังระวังมันอยู่บันได
ดาวดาว นี่นี่ตัวหนึ่ง ชุบซะด้วย นี่จะล่ากูไม่ใช่ง่ายๆนะ
ไม่ไอ้ที่
สัตว์
นอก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 
เฮ้ยแม่งโกทั้งทีมเลย
มาดิ
มาดิ หน่อยหน่อยไป
ดาว ถวายไปเลย
ดาวจ่าพศ
ทหารใหม่เว้ย
อืม อืม อืม
จริงป่ะ
เอาฮอดิ
ไหนไม่เห็นมันขึ้นมาเลย
มันยังไม่
กูดัก
เยสแฮก
กล้าขึ้น
กูดักก่อนเลยเฮียมันขึ้นมา
เอาออกดีว่าออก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 ไปแล้ว
<laughs> ตายตัวหนึ่ง
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาให้บอกจะได้ตาม
ไม่ต้องอายุเนี่ยดีแล้วพี่ ไปก็ตายกันหมด
มันแฮกระเบิดเราแล้วนะ มึงต้องลงอ่ะมึงต้องลงอ่ะ
ไหนนี่ มัน
อุ้ยอย่างเยอะ
ดาว
ร้อย
โอ้ยเฮียดีดมานี่ <laughs> ไอ้สัส เฮ้ยมันลงนี่
เฮ้ยมันลงมาแล้ว
อ้าว
เออเนี่ยมันดูผม
อ้าว
ขึ้นเปล่าขึ้นเปล่าเดี๋ยวบอสขึ้นเปล่า มีตัวเดียวนะขึ้นว่าบอส
โอ้ยผมขึ้นแล้วจากเพราะว่า
ไหนตัวเดียว
ตุ้ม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 
ข้างบนไง
เฮ้ยนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไม่เจ๋งเนี่ยมันจะปั๊มกบทำไมนะมึงไม่เจ๋งจริงอยู่อ่ะ
รวยเลยเฮียยิงตัวนี้ตัวเดียว
จานโบสชิบหายแล้วมีคนไล่ยิงผม
ไหน
เฮ้ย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 
อุ้ยสองตัวเนี่ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เลเซอร์ใครอ่ะ
เห็นเหรอ
อ๋อเล
สีขาว
เลเซอร์ไอ้นี่ใช่ไหมเอ้ยบิงบิงบิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโหแม่งดีดเป็นร้อยแหละ
มีวิ่งมีวิ่งมามีมีวิ่งมา
ผมไม่รอดแล้วผมไม่รอด
โดดเข้ามาละ อยู่ไหนวะ